ใจชิดแนบสนิท ฟังนั้นแฟนจ้า
สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่น้องแอ้มพูดคุยกับ FC ก่อนที่จะไป sound check สำหรับงานในค่ำคืนนี้นะครับ จะมีภาพความน่ารักมาฝากคุณผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ
หนูซื่อเด็กหญิงสาธิสานะ <laughs> กายไกลใจชิดแนบสนิท ฟังนั้นแฟนจ้า อ่าสวัสดีค่ะ อ่า ก่อนจะไป sound check นะคะ ก็มานั่งไลฟ์สดเพราะว่าเราเหงา ยังอีกซานาโกภาษา กายไกลใจชิดแนบสนิท ฟังนั้นแฟนจ้า
นี่แหละครับความน่ารักของน้องแอ้ม หลังจากที่ห่างหายไปเกือบ สาม วันเต็มนะครับ หวังว่า FC ทุกท่านคงจะหายคิดถึงเต้าแอ้มน้อยสาวหน้าเยอะจากชานุมานกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ
บอกล้าใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยวมันแบบว่ามันยืนน่ะ โอ้ อุ้ยที่จริงบอกฟิลเตอร์เขาก็สวยแต่ว่าปากมาซีด ที่จริงอะแอมบ่ได้แบบเลยนะอวด <laughs> เอาฟิลเตอร์นี่แหละมันเท่ดี แต่อยากเป็นทรง bad bad เนาะ มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วย สวัสดีค่ะ